ทนายไพศาลขอความยุติธรรมค่ะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ คิดชัดกันไหม โอเค
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปตอนที่ เตรียม
ต้องแข็งด้วยนะ
อืม ค่ะ
แข็ง
แล้วก็อันนี้
เราโอ้ ไม่รอดแล้วคนเป็นไง
ที่เอกสาร อ่า อืม
มีข่าวนะ
คือตีไม่ได้ตี
นี่ไง น่าจะอ่าใส่ที่
อันนี้แม่ไปลดไปห้าพันแล้วค่ะ ช่วยเหลือนะคะ
ก็คือพอเขาร่วมมือกันแก้ปัญหาแล้ว ทางมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นค่ะพี่
อืม
หนูก็เห็นแม่ลำบาก พ่อลำบาก หนูก็เลยต้องออกมาทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าหนูคุยกับแฟน คุยกับแฟนหนูนะคะ เขาก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาหรือว่าอะไรกับหนูได้เลย
อืม
หนูเลยตัดสินใจที่จะเลิกกับเขา
อืม
เพราะว่าสงสารทางบ้าน แล้วก็ที่หนูตัดสินใจมาออกสื่อในวันนี้ เพราะว่าลึกๆหนูอะไม่ได้ต้องการอะไร ไปมากกว่าความที่แบบศักดิ์ศรีหนูค่ะพี่ ยุติธรรมความยุติธรรมให้หนูได้ไหมคะ
อืมตอนนั้นที่เราอ่าเตรียมตัวในการจัดงานแต่งเนี่ยทุกอย่างมันดูเหมือนดีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ เขา เขาทำทุกอย่างเหมือน เหมือนว่าเขามีทุกอย่าง เตรียมทุกอย่างพร้อม พร้อมที่จะจัดงานมีทุกอย่างให้หนูหมดเลย
อืม
สุดท้ายมันก็เป็นแบบนี้
อืมวันนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเราต้องแก้ปัญหากันก่อนใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเครื่องไฟตั้ง โต๊ะจีนตั้ง ทุกอย่างมาหมดแขกเต็ม ขนมจีน น้ำยา ทุกอย่างมีครบเลย หนูก็เลยยกเลิกไม่ได้ มันก็ต้องไปต่อ ด้วยความที่หนูกับแฟนก็คบกันมานานแล้ว แล้วเขาก็มาอยู่บ้านหนูนานแล้ว
อืม
แล้วถ้าหนูจะยกเลิกแม่กับพ่อหนูอ่ะ
อืม
ก็คือเขาก็กลัวว่าหนูจะอายเขา หนูจะเป็นม่ายขันหมาก
อืม อืม
เลยต้องหาทางที่มันดีที่สุดในตอนให้หนู ให้หนูเสียหายน้อยที่สุด
อืมวันนี้เราเต็มใจที่อยากจะเปิดเรื่องนี้แล้ว
เต็มใจค่ะ
อืมอยากจะฝากอะไรถึงพ่อของฝ่ายชายครับ
ก็ หนูก็อยากให้เขานะคะ รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันทำให้หนูกับพ่อแม่ต้องเป็นแบบนี้
อืม
แล้วถ้าเขายังมีความเป็นคนอยู่ เขาพอที่จะมีความเป็นคนอยู่ ขอให้เขามารับผิดชอบสิ่งที่เขาทำไว้ด้วยค่ะ
เราอยากเลิกกับแฟนเราไหม
ถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หนู หนูเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้อยากจะเลิกกับใครไปแบบไม่มีเหตุผลค่ะพี่
อืม
ในเมื่อมีเรื่องแบบนี้ เขารักพ่อเขา เขาเลือกพ่อเขา หนูรักพ่อแม่หนูเหมือนกัน
เราอยากจะทวงสิทธิ์ของความเป็นลูกผู้หญิง
ใช่ ผู้หญิงอะค่ะพี่เกิดมาครั้งหนึ่ง อยากจะแต่งงาน มีครอบครัว อะไรแบบนี้มันก็เป็นความฝันนะคะพี่ หนูก็ไม่คิดว่าหนูเกิดมาจะเจอเรื่องแบบนี้เลยค่ะ
อยากจะขอความแนะนำจากพี่ทนายเอ่อ
ใช่ หนูขอความแนะนำจากพี่ทนายไพศาลด้วยนะคะ หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
หมดที่พึ่ง
หนูไม่มีที่พึ่งแล้วค่ะ
วันนั้นเนี่ยค่ะ เพราะมันไม่มีอะค่ะ ตั้งแต่ เริ่มใกล้วันงานแต่งงาน แม่ก็มีความกระตือรือร้นหานู่นหานี่เตรียมไว้ให้ลูก
อืม
เตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง มาจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตอนทุ่มหนึ่งเขามากราบเท้าแม่แล้วบอกว่า
อืม
ผมไม่มีเงินเลย
อืม
ทีนี้ด้วยความเป็นแม่
อืม
เงินที่แม่ทำงานมาทั้งชีวิตทองที่สะสมมาตั้งแต่เด็กๆพวกนี้ตัวน้อยๆ แล้ว
อืม
แม่ทำงาน ไม่เคยได้หยุด
อืม
ต้องเอาส่วนนี้ออกมาเพื่อช่วยลูกสาวไม่ให้ อายไปมากกว่านี้ค่ะ
อืม
มันต้องให้ผ่านไปในความเป็นแม่นะคะ
อืม
งานนี้มันต้องผ่านไป เราต้องทำให้หน้าที่ของแม่ให้มันดีที่สุดนะคะ
อืมอยาก
ก็เลยต้องจำเป็น ไม่พอก็ยืมญาติมาใส่ให้มันพอค่ะ
อืม
ทีนี้แม่ไม่รู้จะไปร้องขอความเมตตาจากใครแล้วนะคะ มันหมดที่พึ่งแล้วจริงๆ
อืม
ขอ ให้ท่านทนายเมตตาแม่ด้วยเถอะค่ะ
อืม ตอนนี้ก็หมดเนื้อหมดตัว
หมดค่ะ แล้วก็ต้องส่งเขาเรียน บางครั้งก็ต้องไปหากู้เงินยืมเงินมาค่ะ ตอนนี้
เห็นบอกว่า อ่า ในช่วงระหว่างที่ อ่า น้องปออยู่กับแฟนหนุ่มที่บ้านแม่ แม่ก็เลี้ยงด้วยเหรอครับ?
เลี้ยงด้วย แล้วค่าเราเรียน อ่า มหาลัยเนี่ยแม่ก็ส่งด้วย ส่งผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะ
ส่งอืม ส่งทั้งคู่เลย
ค่ะ
พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รับไม่ได้
รับไม่ได้ค่ะ รับไม่ได้
ทุกวันนี้กินข้าวนอนหลับไหมเนี่ย?
นอนไม่หลับเลย เมื่อก่อนน้ำ น้ำหนักของแม่ยังอยู่ที่ เกือบจะเจ็ดสิบแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่ที่หกสิบค่ะ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ
แย่
เครียดค่ะ
อืม ก็อยากให้ อ่า พ่อของฝ่ายชายออกมารับผิดชอบเนาะ
ค่ะ
อืม
เขาถ้ามีความเป็นพ่อ อยากได้ยินให้ลูกเรียกว่าพ่อให้สมกับศักดิ์ศรีของคนที่เป็นลูกผู้ชาย เขาต้องมารับผิดชอบ ตรงนี้ แล้วก็คำพูดต้องรักษาสัจจะ ต้องทำให้ได้อย่างที่พูดค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ คุณจิรศักดิ์นะคะ ฝากไว้ด้วย ฉันฝากไว้ด้วยนะคะ คุณพูดอะไรไว้เยอะมาก
อืม
มารับผิดชอบคำพูดของคุณด้วยนะคะ สุด สุดท้าย ก็ขอความเมตตาจากทนายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่อยาก ไม่ ไม่ ไม่รู้จะไปขอ ความช่วยเหลือจากใครแล้ว มองไม่เห็นใครแล้ว ขอให้ทนายเมตตาสงสารฉันด้วยนะคะ
เนี่ย
ครั้งแรกเลยนะครับไม่มีเลยนะครับเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เรานั้นตายใจ
อืม อืม
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เรานั้นเชื่อใจเขา เราก็เชื่อใจเขาเนาะเพราะเราคิดว่า
อืม
บุคคลประเภทนี้ ไม่น่าจะมี
อืม
ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราด้วยจริงๆอ่ะเรา เราอ่ะความรักลูกเนาะความที่ว่า มีลูกสาวคนเดียวเนาะก็อยากจะ ให้ภาคภูมิใจในเรื่องที่ว่าถึงวันที่ลูกนั้นมีโอกาสได้รดน้ำสัง มีโอกาสได้แต่งงานเนาะ
อืม
แต่ผลสุดท้ายแล้วมันจบแบบนี้ โดยที่เขาคิดอย่างไรของเขาผมไม่เข้า